เห็นเบิด เห็นจากนี่ จากคอนี่
คือในหนัง
เป็นคน เป็นคน เป็นหน้าคน เป็นผมยาวฮอดกลางหลัง
คือในหนังเลย
คือในหนัง หนังจังได๋จังซั่น
ครับ สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมพาไปเบิ่งไอ้หม่องผีนะครับ ที่ลงคลิปเรื่องว่ามีกระสือไล่คนนะครับ ไอ้หลายท่านก็เชื่อ หลายท่านก็บ่เชื่อนะครับ ว่ามีจริงหรือเปล่านะครับ ตามที่สมาชิกเพิ่นได้สอบถามมา อยากฟังจากปากของคนที่เห็นนะครับ มื้อนี้ผมก็มาทำการสอบถามเพิ่นนะครับ ถามพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดไอ้ในมื้อนั้นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเล่าให้ฟังว่า แต่ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ นี่ก็พ่อกับพ่อใหญ่สมเนาะ พ่อ สวัสดีพ่อ
หวัดดี หวัดดี
ครับ ไอ้สอบถามเรื่องผีเนาะพ่อเนาะ ไอ้พ่ออายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุอยู่นี่สิเข้า 57 แล้วล่ะ
57 พ่อ คนบ้านนี่เนาะพ่อเนาะ
ก็คนในดงพุ้นล่ะ แต่ว่ามาได้เป็นเขยเพิ่นอยู่บ้านนี้ ก็มาอยู่ตั้งแต่ พ.ศ. 35 พุ้นล่ะ
มีเคยได้ยินเรื่องมีผีมีหยังแถวนี้บ่
ก็ได้ยินมาอยู่ แต่ว่าก็บ่เคยว่าสิเห็นจักเทื่อ แล้วก็บ่แม่นว่าบ่เชื่อ หรือว่าเชื่อก็บ่ได้คิด บ่ได้คิดดอก แต่ว่าเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่า ผู้นั้นก็เห็นนั่นเห็นนี่แน่ ก็แล้วไป เห็นบ่ล่ะ ก็บ่ถือใจว่า มันมีบ่มีก็บ่ได้ไปว่าบ่เว้านะ
เคยเห็นแสงฟงแสงไฟหยังบ่พ่อ นำ
ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เคยได้ยินคนเฒ่าเขาเว้าบ่ ก็แสงไฟมีหยัง
เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าเพิ่นก็เห็น
แสงไฟ
แสงไฟเห็นอย่างนั้นวูบๆ วาบๆ ยามนี้ล่ะ ยามสิเข้าสิถอกสิซุมสินี่ล่ะ
กบเขียดออก
กบเขียดกำลังออก ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็ว่าไปหาอยู่หากิน บาดนี้ก็ว่าไปพ้อแสงผีเป่าผีโพงอีหยังเนาะเพิ่น อันนี้บ่เคยเห็น แต่ว่าเห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังนะ
แล้วมื้อที่พ่อเห็นนี่มันเป็นจั่งใดพ่อ มื้อนั้นมันเป็นเวลาเท่าใดครับ
อ้าย ออกจากบ้านไปนี่สิไปหาหมอไปตรวจโรค ไปเจาะเส้นใย เบาหวานนี่
มันต้องไปแต่เช้า
ไปแต่เช้าแน่
เพื่อให้ได้คิวเนาะ
เพราะว่าถ้าไปสวยมันก็นานได้มา มันก็สวยคนมันหลาย
ต้องไปแต่เช้า
ต้องไปแต่เช้ามืด ไปกะ
มอไซค์
ก็มอไซค์เฮานี่ล่ะ ก็ขี่มอไซค์เฮานี่ล่ะ ไปธรรมดานี่ล่ะ
ไปคนเดียวละ
คนเดียวไปเลย ก็ไปก็บ่แม่นว่าเทื่อหนึ่งเทื่อเดียว ไปหลายเทื่อ
ครับ
ไปดูแล้วจนทางก็ว่าเส้นทางเส้นนี้ก็เที่ยวจนล้าแล้ว ก็บ่เคยเห็นมา ไปก็เวลาส่ำเก่านี่ล่ะ
ครับ
หาลางเทื่อก็สวยกว่านี้แน่ ตี 4 ครึ่ง หาเทื่อก็ตี 4 อยู่พอส่ำนี้วันต่อไป ไปฮอดระยะนี้วันต่อ
มื้อนั้นเป็นวันพระบ่
ก็จักสิแม่นพระหรือบ่แม่น
บ่แน่ใจเนาะ
วันที่ 2 แหม วันที่ 2 ของอันตุลาวังหนึ่งเนี่ย ผ่านมาเนี่ย
แล้วพอไปเป็นจั่งใดตอนที่เห็นลักษณะแบบใดครับ เฮาขับรถไป เฮาไปพ้อหรือสิจั่งใด
ก็ขับออกไปจากบ้านไปก็สิประมาณจัก 2-3 เส้นซะเนาะ จากนี้ไป ประมาณจัก
2 กิโลหนึ่ง
จักว่ากิโลหนึ่งซะ
ประมาณกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งซะ ไปก็ขับไปก็บ่คิดจักเทื่อว่า เอ้ย กูพ้อผีพ้อสาง หรือว่ากูสิเนี่ย บ่คิดจักเทื่อว่าเถาะ เรื่องนี้บ่ได้อยู่ในสมองเลย บ่ได้ว่าย้านเนาะสูง หรือว่าก็บ่คิดนะ
ครับ
ก็ไปธรรมดา เคยไป
ประมาณตี 4
ตี 4 ไปฮอดหั่นประมาณตี 4 10 นาที
ครับ
ไปฮอดหม่องเหตุการณ์เกิดขึ้นนั่น แต่ว่าออกจากบ้านนี่ตี 4
ครับ
ขับรถออกจากบ้านไปนี่ เบิ่งนาฬิกา เบิ่งในโทรศัพท์ตี 4 พอดีเป๊ะ ก็ออกจากหั่นไปแล่นไปฮอดหั่นก็สิประมาณ 10 นาทีนี่ล่ะ
ครับ เป็นจั่งใดบาดนี้
บาดนี้พอจะไปฮอดปึ๊บ พอแต่หม่องเหตุการณ์เกิดขึ้นปึ๊บ ขี่ไปฮอด มันแล้วเหลียวเห็นแสงไฟซะเด้
ไกล ไกลบ่ครับตอนเห็น
ก็จากเหลียวเห็นนี่ประมาณจัก 3-4 เส้นนี่ล่ะ
ครับ
ประมาณ 3-4 เส้นนี่ล่ะ ระยะเฮาออกไปเหลียวเห็นมันว่าต่อไป
ครับ ประมาณ 100 เมตร
อยู่หว่าง 100 เมตรซะ
กลางทุ่งนา
กลางทุ่งนาเลย
ครับ
ก็บ่คิดดอกว่ามันสิเป็นแบบนี้ แสงนี้ ก็คิดว่าดาว ดาวฮุ่งละวะ มันตกละวะ วะ
เดือนหงายบ่
ก็หงาย
เดือนหงายเนาะ
เดือนหงายพร้อมมื้อนั้น เพราะว่ามันหลายค่ำแล้วเนาะ มันดาวมันก็ค้างแม่นบ่ล่ะ อีเกิ่งเฮาอันนั้น ดาว อันตะเวนโอนอีเกิ่งเฮามันก็ค้าง มันบ่ทันตกดินบ่ล่ะ
ครับ เห็นไฟลอยมา
ก็เห็นบัดนี้ ก็ขี่บ่คิดว่าดอก ก็บ่สนใจดอกว่าเห็นดาวฮุ่งดวงนั้นมันคือฮุ่งแท้ ดาวตกดาวฮุ่งบ่ สมัยแต่เป็นเด็กน้อยไปตีข้าวนำพ่อ พ่อก็ว่า นั่นลูกเอ้ย นั่นดาวฮุ่งขึ้นแล้ว ฟ้าวตีข้าวตีน้ำนะ เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ก็เลยจำมาแต่พุ้นแต่พ่อเว้าพุ้นล่ะ ว่านี่ขี่ไปอีกหน่อยหนึ่ง โอ้ย ขอรับเอ้ย มันบ่แม่นดาวแล้วบาดเนี่ย มันละโผล่พุ่งมาหาเฮาเลย จั่งอีหยังนะ จั่ง
คือโคมคือหยังมา
คือโคมดวงก็เหลียวเบิ่งไกลๆ คือส่ำโคมนี่ล่ะ ไฟโคมนี่ล่ะ
สูงบ่ครับ จากพื้น
ก็บ่สูงดอก จักท่วมปลายไม้นี่ล่ะ
ครับ ประมาณ 10 เมตร
อยู่หว่างนี่ล่ะ
ครับ 10 เมตร จากพื้นดินเนาะ
จากพื้นดิน
เป็นไงครับ
แล้วบาดนี้พอจะไป พอตั้งแต่เหลียวเห็นมันแล้วปุ๊บ เอ้า ไฟดาวดวงนั้นมันบ่แม่นดาวนี่ ดาวยังสิมาหยับได้วะ บาดนี้ก็สังเกตสงวนใจแล้วเด้บาดนี้ มันบ่แม่นดอก มันต้องเป็นอันใดหนึ่งวะ ก็เลยเหลียวเบิ่งจั่งซี้ ขับรถ ขับรถก็เทิงเหลียวเบิ่ง เทิงขับรถ เทิงเหลียวเบิ่งเนาะ บาดนี้ก็เลยว่า ว้าย มันบ่แม่นดาว มันผีกระสือตัวนั้น ซั่นเด้ใจนั่นน่ะ มันบอกออกมาแล้วว่าใจเจ้าของ บาดนี้ อุ้ย พอแต่ว่ากระสือ เมื่อยแล้วบัดนี้หัวใจ
หายใจบ่อิ่ม
เออ หายใจบ่อิ่มแล้ว เสียงก็อยากสู้อยู่ใจนี่ มา กูฮู้ว่ามึงเป็นนั่น แล้วกูก็ฮู้ว่ามึงเป็นแล้ว กูกับกู มึงกับกู กูกับมึง ว่าซั่นดอกว่า ทีแรกท้ามันเลยเด้ เออ ก็บ่เคยย้านเนาะ ไปนาก็จักว่าจักปีเนาะ แต่เที่ยวนานอนจนเบิดปีเบิดชาติเนาะ ไปหาเลี้ยงงัวนำงัว เฝ้าคอกงัว มานี่ก็เลยว่า จอดรถ ขี่ไปแล้ว มึงขึ้นนำ มันจ่อเข้ามาเฮาแล้วเด้ เออ ระยะจากจ่อเฮากับไปหามันนี่ จัก 3 วานี่ล่ะ เออ จักฮอดนี่ล่ะเนี่ย เออ จักเสานี่ล่ะเนี่ย
3 วาก็ประมาณ
เออ เนี่ย
ประมาณ 4 เมตร
เออ เออ ประมาณ 4-5 เมตรนี่ล่ะ
จะเป็นไดบัด
บาดนี้พอแต่ฮอดปุ๊บ มันลอยมาแล้วมันหยุดเลยเด้ เออ เพราะว่ารถเฮามันบ่ไว รถเฮาสิจอดแน่บ่จอดแน่ อยากเบิ่งมันน่ะ ก็สิสู้มันนะ
ครับ
บาดนี้ก็เลยจอดรถกึด บาดนี้เบิ่งหน้ามันก็คักแล้วว่ะ
ลอยเข้ามาหาเฮา
ลอยเข้ามาเลยบาด เออ มันลอยเข้ามาจัก แม่น 20 ก็ถึงกัน
วาหนึ่งประมาณ
เออ ประมาณวาหนึ่งน่ะ มันซาวกันน่ะ มันจ้องเฮาเลยอ่ะ
เห็นหน้าเห็นตาได้
เห็น เห็นหมด เห็นเบิด เห็นจากนี่ จากคอนี่
คือในหนัง
เป็นคน เออ เป็นคน เป็นหน้าคน เป็นผมยาวฮอดกลางหลังนี่
คือในหนังเลย
คือในหนัง หนังจังได๋จังซั่น แล้วก็ต้องแสดงหนังเลยวันเถาะ เกิดมาในชีวิตบ่เคยบอกแบบนี้
เห็นไส้บ่พ่อ
เห็นเบิด เขาว่าคอนี่แม่นบ่
มีไฟบ่ เขามีไฟ
มีไฟดวงหนึ่งมันอยู่เทิงหัวนี่ บ่ฮุ่งวาบวาบเด้ มันสิฮุ่งคือจั่งเฮาเปิดไฟลีออนแซ่ เออ ไฟฟ้าเฮานี่
อ๋อ
เออ คือมันสิกลมๆ ส่ำนี่ล่ะนี่ เออ ข้างหัวมันอยู่นี่ ข้างเทิงหัวเลย เออ ข้างเทิงหัว แล้วบาดนี้ พอแต่เห็นหน้ามาเห็นหูนี่มีเบิด อันนี้มีเบิดครบเบิดนี่ จากหูจากตาจากหน้าจากผมนี่มีเบิด แต่ว่าบาดนี้มันบ่มีคือโต
ครับ มีไส้
เออ แต่เป็นไส้ เป็นไส้ยาวลงมาฮอดนี่ ฮอดสุดฟากสายบือแน่นี่ล่ะ มันสิเป็นก้อนหนึ่งสองก้อนอยู่ห้อยอยู่นี่
ปอดนั่นล่ะนะ
เออ เป็นปอดเป็นตับคือมันก็บ่ฮู้
ครับ
เออ ตามที่เบิ่งหลับตาลงเดียวนี่ บัดนี้มันก็เลยห้อยโตนอยู่เนาะ มันยั้งนะ มันบ่ไปเด้ มันก็ยั้งเบิ่งเฮา เฮาก็เบิ่งมันนะ ต่างคนต่างเบิ่งกันเนาะ นาทีหนึ่งมันเห็นเบิดเด้
เห็นเป็นหน้าคนนี่คุ้นหน้าคุ้นตาบ่พ่อ
เห็น มันก็คุ้นอยู่ แต่ว่ามันเว้าบ่ได้
แต่ไม่ใช่ได้พอมีความคิดอยู่ว่าน่าจะจั่งซั้นจั่งซี้
เออ ก็คืออยู่มัน
แต่ก็เว้าบ่ได้เนาะ
เออ เว้าบ่ได้
แต่เฮาก็
เออ ก็เลยว่าแต่ว่าเป็นผู้หญิง
คุ้นๆ
เป็นผู้หญิงคนนี่ประมาณ 50 ถึง 60 ปี ระยะเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งยันรูปร่างคนมันเข้าไป
ครับ
อยู่หว่าง 60 กว่าแน่ ก็บ่ถึงกับ 70 80 ดอก ก็ 50 60 กว่าๆ เนี่ย สิไปหลักเจ็ดนี่ล่ะ แต่ว่าก็ถึงสิถึงเจ็ดก็อาจสิเป็นไปได้ เพราะหมอนี่มันหลอด อยู่นี่สองอันดำปื้อเลย เป็นกลวยตัวเล่นตัวเล่นเลยตัวนี้สองอันนี่ กลวยอยู่จั่งซี้ แล้วบัดนี้มันยาวลงมาอีกเป็นไส้ละ บัดนี้มันอยู่สายบือนี่ ท่อกำปั้นนี่ล่ะ อยู่สายบือนี่ แดงใจวายเลย พุ่งแสงออก แสง
คือ
บ่แสงบ่นวลเด้ แสงแดง อยู่ท้องนี่แดงใจวาย คือจั่งเตาถ่านเฮานี่ คือจั่งมันถ่านเฮา คีบถ่านออกจากเตาแล้ว มันสิแดงใจวายจั่งซั่นน่ะ มันกิน
ต้องบอกกันว่ามื้อนั้นพ่อสิไปหาหมอตอนเช้านะครับ บ่ได้กินเหล้าเนาะพ่อ
โอ้
บางคนมา
ย เหล้าจั่งใด เพราะว่าเบาหวานนี่เขาบ่ให้แตะเรื่องหมู่นี้อยู่แล้ว แล้วบัดนี้ผู้เจ้าหนึ่งก็ว่า เมา บ่แม่นลาวเป็นบ้าติ กะบ้า ผมก็อยู่มาจนป่านนี้ก็
ประวัติเขาก็บ่มี
อันเป็นบ้า มันก็สิได้ไปโรงพยาบาลน่ะ จิตเวช หรือว่าไปพุทธตัวแม่นบ่ อันนี้มันก็อยู่มาจนป่านนี้ก็ว่าจนป่านนี้ แล้วกูสิไปหาตั๋วคนสิตั๋วเฮ็ดหยังซั่นนี่ ก็เห็นจริงก็เว้า ก็มาเว้าให้พี่น้องฟังยามมื้อเช้าพี้แล้ว ยามกลับมาแล้วพี้แล้ว
แล้วมีคนเห็นอีกนะแม่นบ่
ก็เห็น
ครับ
บาดนี้
หลังจาก
ออกจากหั่นแล้วเนาะ เบิ่งกันแล้ว ตามันนี่จ้องเฮาเลยเด้ จั่งมันสิกินนี่ มันแบบว่าจั่งคน
เหลือกตาใส่
มึง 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 ไปจั่งซั่นนะ คือจั่งมึงจะกับกูบ่ มึงฆ่ากับกูบ่นั่นนะ ในสายตา
ยิงแข้วบ่
กะอันนี้ปากมันก็บ่ ปกติ บ่ มันก็ปกติ แต่ว่าอ่านในสายตา สายตามันบ่เป็นมิตรแล้ว มันสิเอาแล้ว
ครับ
บาดนี้พ่อก็เลยว่า ปะ ว่า อันกู คืนกูอยู่ต่อไปอีกจักหน่อยนี่ หาเที่ยกูสู้มันบ่ได้กูตาย อีหยังก็บ่มี เป็นมีด เป็นพร้า เป็นค้อน เป็นเหล็ก เป็นหยัง อยู่ในโตเจ้าของก็บ่มีจักอย่าง บาดนี้ก็เลยเหลียวซ้าย มีแต่ป่าเขา เหลียวขวาก็ป่าเขา มันบ่มีง่าไม้จักง่าบ่ล่ะ หาเที่ยมันลงมาปึ๊บ ตำกูทวนนี่ กูเดียวยังสู้มันกำปั้นสู้ผีได้บ่ แต่เด็กคิดเลยได้บัดนี้
ครับ
ฮู้ว่ามันเป็นผีแล้ว ฮู้ว่ามันเป็นผีกระสือแน่นอนเลยว่าต่อไป ในใจนี่บ่ต้องมีคนบอก มันต้องฮู้เลยว่าเป็นผีกระสือ เพราะว่ามันบ่งออกให้เห็นคักเห็นแน่ปานนั้นแล้ว บัดนี้ก็เลย บ้า ว่า กูบ่ได้แล้ว มีแนวบอก จะบ่ฮู้ในจิตใจเจ้าของ
รู้สึกย้าน
กูอยู่บ่ได้ดอก ตื่นมันบาดเนี่ย ทีแรกสู้เด้ จนสิเอากับมันแล้ว บัดนี้พอแต่จ้องหน้ากับมันจักนาทีหนึ่งนี่ อ่อน เฮาอะ เมื่อย เสียงเป็นสั้นๆ เป็นให้เว้าง่ายๆ เฮาไปเบิดแล้ว ว่าต่อมันลาเฮาเตยเบิดแล้ว
เฮาย้าน
ย้านแล้ว ย้านมันแล้ว มันอาจสิความคิดความหยังเฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าก็เลยว่า กูอยู่บ่ได้แล้วซั่นเด้บาดนี้ ในใจบอกอะ
ครับ
บิดรถเลย รถบ่ว่าดับนะ เพราะว่ารถอะเฮ็ดบ้อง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 ไว้หั่นเนาะ ก็เลยทางรถเลยซะเด้บาดนี้ ทางรถอันนี้มันก็ออกดีแน่เนาะ พอแต่ทางปึ๊บ รถก็ปื๊ดแล่นประมาณจัก 60 70
เร็วครับ
เร็ว บักหนีตาย บาดนี้หนีมันน่ะ บาดนี้ก็เลยอันนั้น แล้วฮอดทางโค้งที่อันหอตาแดง หม่องตาแดงนอนนั่น ก็ถึงระวังมัน ถึงเบิ่งมัน ถึงเบิ่งทาง ถึงเบิ่งมัน ถึงเบิ่งทาง
นำมาสิ
มันลอยข้างนำเทียมไปเลยอะ นำเทียมไปน่ะ เฮาไปไว มันก็ไปไวอะ
ไปไวได้ขนาดนั้นเลยติ
ว้าย หายก็ล้ม ว้าย ตาย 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 สนอกว่า บาดนี้พอแต่นั้นเฮาชะลอรถแน่เนาะ เฮาก็โซนั่น สิ่งอันนั้นแน่ ทั้งห่วงเจ้าของ ทั้งห่วงรถ ย้านรถล้ม ย้านพารถล้มตายนะ บาดนี้ก็เลยแงกไปปึ๊บ สิไปทางอันตาสำริดนอนแม่นบ่ล่ะ ทางนี้ มันบ่นำเฮานี่เด้บาด พอแต่นั่นปึ๊บ เดี๋ยวเบิ่งนำก้นปึ๊บ มันบ่นำ มันเหาะขึ้นนั่นปลายไม้พุ้นบาดนี้ เหาะเวินข้ามปลายไม้หม่องตาอันอ่อนตาพุ้นนอน
ครับ
ไปลงหันปึ๊บ ไปละมึงหนีละ ไปไผไปมันเด้อ สันนี้คิดว่าในใจ ตัวรถตัวสิไปโค้งหลายโค้งน้อยอยู่หั่นเนาะ ไปฮอดหม่องนาลุงว้าวอีกหม่องนั้น บัดซอดหม่องลุงว้าวนอนไปแล้ว บัดค้างย่างอยู่พุ้นมันถ่า ไปถ่าเฮาอะ ห่วย ว้าย แม่นตาเมียแฮงบาดเนี่ย รถก็คือจังมันเฮ็ดเฮานี่แหม เป็นสีเร่งบ่เคย บุ๊บบุ๊บบุ๊บ โอ้ย ตาย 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 กูตายซะดอกว่า ถึงย้านแล้ว ไปแล้ว
เฮาก็กวนนั่น ขี่รถไปตามทาง
ว่า บัดนี้สิเข้าป่าหม่องอันโคกโอคอกอ่อนงัวผู้ใดก่อ
ดอนดู
ดอนดูนั่น ก็คิดว่าจักพี่น้องป้องปายเพิ่นอยู่หั่น จักสินอนบ่นอนบ่ฮู้
เพิ่นเคยนอนนา
ก็จักบ่ฮู้ เฮาบ่กล้าเอิ้นเพิ่น แล้วก็เทิงอยากเอิ้น เทิงย้านอันผีปอบตัวนั้นเต้นสักเฮาซะเด้บาดเนี่ย มันเทียมมาแฮงโพดน่ะนะ จอดบ่ได้มันเท่าว่ารถอ่ะ บาดนี้พอ
เจ้าย้านบ่ เจ้าฮ้องเจ้าหยัง
ฮ้อง ฮ้องไปนำทางเลย โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาซอยแน่ อันนั้นผีกระสือ ผีกระสือ ซี้จังซี้มันเถาะ แต่ว่าจังซี้มันเป็นตาเหลียวแฮง เพราะแต่ว่าฮ้องบอกจังซั่น พี่น้องเอ้ย มาซอยแน่ ผีกระสือ ผีกระสือ อันมันนำคน มันปรากฏว่ามัน ว้าย เฮาก็จนนั่น แต่ว่าเสียงนี่ก็บ่แม่นว่าสิออกคักดอก เพราะว่ามันเสียงเหลือแล้ว มันย้านแฮงแล้ว
ตกใจ
มันคล้ายๆ คือว่า ไปนะ มันเสียงไหลเสียงเหลือจังได๋ดอก บัดนี้ไปฮอดซื่อสิไปหาไทโหนก
ครับ
เนาะ นั่นได้ไปฮ้องใส่โตเพิ่นแท้เลย น้าโหนกเอ้ย เอาปืนมายิงอันนั้นกระสือแน่เถอะดอกว่า
เพิ่นมาบ่
โอ้ย จักเพิ่นมาบ่มา เฮาไปเลยยังวะ ฮ้องอยากให้พี่น้องซอย อยากให้เพิ่นมาซอย แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดมาซอยได้จักคน
มันดึกเนาะ
เออ รถคันเดียวก็บ่ซอด ถนนใหญ่ไปสู่แถววืนวันวืนวัน ไปมื้อนั้นคันเดียวก็บ่มี ป๊า
ไปถึงไส พอไปถึงโรงพยาบาลแล้ว
โรงพยาบาลมา พอตั้งแต่สิเลี้ยวเข้าลงทางใหญ่แม่นบ่ เออ สิไปทางหน้าที่หักไปขึ้นถนนใหญ่แล้ว บัดนี้สิเข้าโรงพยาบาล
ครับ
บัดนี้พอแต่ไปฮอดถนนใหญ่ปุ๊บ สิเลี้ยวแน่จะล้อนี่ มันบ่นำก้นเฮาเด้บาดนี้ มันดักเลยเพียไปถ่าอยู่โรงพยาบาลคักบ่ มันฮู้ได้ยังไงว่าเฮาสิไปโรงพยาบาล
ไปอยู่จังได๋บัดนี้
ไปพอแต่มันก็ไปข้ามมันไฮ่นาเขาหม่องนั้น เออ เลาะอันทางซ้ายบ่เข้าโรงพยาบาล
บ่แล่น แล่นลัด แล่นลัด
เออ มันแล่นลัดเลย แล้วก็รถฮอดนี่พังบักน้อยบักใหญ่เลยว่าเถาะ เอาแม่นว่าผู้บ่แข็งนะ ล้มตายบ่เหลือ ในมื้อนั้น เหตุการณ์มื้อนั้นนี่ สิเอารถบ่อยู่แหล้ว เพราะว่าเฮาไปเร็วอะ ทางมันโค้งหลาย มันจะว่าจักหม่องเนาะ หกเจ็ดหม่องพุ้นเนาะ ทางโค้งแขนศอกหมู่นั่นเนาะ ก็ต้องชะลอ เทิงห่วงรถ เทิงห่วงผี ย้านมาคุบคอ เทิง โอ้ย
พอไปฮอดโรงพยาบาล
ก็เห็นในอันหลังคาโรงพยาบาลน่ะ มันไปถ่ายอยู่หั่นเลย
มีคนเห็นบ่ มีคนหลายบ่
มี ก็บ่เห็นผู้ใดดอกในโรงพยาบาล เพราะว่ามื้อนั้น เดี๋ยวเข้าไปในโรงพยาบาลเห็นสองสามคนมาน่องมาแนมอยู่ในโรงพยาบาล ก็เห็นพวกอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเห็นคนแล้วน่ะนะ ก็เลยใจสู้แน่ ก็เลยขี่เข้าไปโค้งไว้พุ้น บัดไปเห็นตาขายกาแฟอยู่หั่นพอดี เออ กับอันพ่อใหญ่ <coughs> หนึ่งเพิ่นไปหาหมอคือกัน พ่อใหญ่กาแฟลาวก็นับเบาหวานคือกัน ลาวก็ได้ ลาวก็เฉย พอจะไปฮอดปุ๊บจอดรถ ตา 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 มาเบิ่งกระสือซั่นดอกว่า เถิงบอกเพิ่นก็เสียงลาเบิ่นเนาะ มันย้านมันนา มัน เออ เฮา
เพิ่นมาบ่ ฮะ เพิ่นมาบ่
มาแล้วเว้ย บาดนี้พ่อใหญ่หนึ่งอีกนั่น ไปพ้อกันเมื่อวานนี่เนาะ คนบ้านอิหยังกับบ้านเนื่องจาก ลาวซื่อพ่อใหญ่วี ถามคักเลยเมื่อวานนี่ พ่อใหญ่ซื่อไหน ถามอยากฮู้ความจริงน่ะนะ เออ ก็เลย ตาออกมาเบิ่งนี่ ไสนั่น บัดนี้มันหยับออกไปหน่อยหนึ่งเด้ มันหยับ
แต่เขาก็เห็นอยู่
เห็น มันหยับออกไป คล้ายๆ มันถอยนะ มันถอย มันบ่สู้ มันเห็นหลายคนจะได้บุ มันถอยออกไปปุ๊บ บัดนี้ นั่นตา นั่น นั่น มันคุมผมมาตั้งแต่ทางออกบ้านพุ้นซั่นดอกว่า นั่นไอ้กระสือตัวนั้นซั่นดอก คือบ่กระทุนยิงมัน กระทุนอยู่ไส อีหยังก็บ่มีจักอันจักแนว ค้อนอยู่ไส แต่นี่ก็หนีตายจนว่านั่นน่ะ บ่มีที่สิอยู่แล้ว
เขาก็เห็นคือกัน
เห็น
จักคนพอที่เห็น
สอง
สองคน
พ่อใหญ่ขายกาแฟกับพ่อใหญ่บ้านเวียงจาก สามกับโตพ่อนี่แหละครับ นั่นเหตุการณ์ เพิ่นก็บอกให้ฟังว่าข้างสั้นก็ยึดทิ้งที่ไปไสมาไสน่ะ ติดตัวอ่อน เอาหนังกระติก หรือว่าเป็นค้อน เป็นเหล็ก เป็นขาง ติดรถติดลามานำแน่ หาเทื่อมันพร้อมเจ้าฉุกเฉินจังซี่ตัวก็ โอ้ย ผมก็บ่เคย พระแต่กี้ก็แขวนอยู่ บัดนี้ เอาฮอดพระมาแขวนนอนก็บ่ได้ ยามคืนนะ ตกยามมื้อแลงมาย้านเลยเด้นี่ ขนคิงลุกยาบๆ ก็ยังว่าลูกมานี่ว่าสิให้เขาพาไปอาบน้ำมนต์นำหลวงพ่อใหญ่อยู่ อยู่บ่ได้ดอก เอาไปมาสิย้านฮอด ยามมื้อแลงมาย้านเบิด
เขาเห็นแล้วเนาะ
ตื่นไปเบิดเลย อีนำบ้านเจ้าของจังซี่ก็อยากตื่น ออกมา คิงฟอกคิงไฟจังซี่ อุ้ย
ระแวง
ระแวงเป็น คือจังมันสิลงมาอยู่บ่เซาเนี่ย คือจังมันสิมาหาเฮาอยู่บ่เซานี่แหม
พ่อคิดว่าจุดเริ่มต้นมันมีโนนอยู่แถวหน้าพญาเทียน แต่เขาว่าเคยเห็นโนน
กะ เขาเพิ่นก็บอกว่ามันมีโนน
โนนงิ้ว ว่ามีแสงไฟ
เพิ่นว่ามีโนนอยู่หม่องแสงไฟโนนงิ้วว่าซั่น แต่ว่าโตก็ โอ้ย
ก็บ่รู้เนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ ก็ถือว่า
แต่ว่าเห็นเริ่มต้นอยู่แถวนั้น
ก็เห็นหั่นเลย แต่ว่าสิใส่ร้ายผู้นั้นผู้นี้ก็บ่ได้ใส่ร้ายผู้ใดแม่นบ่ เฮาเว้าไปตามเนื้อผ้า เว้าไปตามเห็น มาดๆ แล้วก็ซุมื้อนี้ก็นอนบ่ได้ ก็สิได้ไปหาหลวงพ่อให้เพิ่นมาอาบน้ำมนต์เลย เพิ่นผูกแขนอยู่ บ่ได้ดอก ตกยามมื้อแลงมา เอาไปมา ยาบยาบนำหมู่นี่ เสียว
ขนหัวลุก
แล้วก็คือจังมันสิหลอนเฮาน่ะ เอาไปมามันสิให้จังเฮาเป็นบ้าเด้แนวนี้ซั่นว่า เมื่อคืนนี่เว้ากัน เอ้ย บ่ไหวดอก ข้อยนอนบ่ได้ดอกว่า บอกกันกับยายเนาะ อัน เดี๋ยวซั่นลูกมาค่อยไปหาอาบน้ำมนต์ ลูกเขาสิมาวันที่ 10 นี่ล่ะ มื้อนี้ก็ 6 กับ 7 แล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่ากะ อันจังซี่เฮาเว้าได้อยู่เด้ แต่ตกยามมื้อแลงมานี่ ขนหัวลุกยาบๆ เลยเด้
เฮาย้าน
แสดงว่าเฮาจิตเฮานี่มันสู้บ่ได้แล้วเด้น้อยเนาะ
เจ้าไปนาคนเดียวบ่ยามคืน
เดี๋ยวนี้อยู่เกียร์ฮอก็บ่ไปแล้ว
<laughs> บ่กล้าไป
บ่
ตะกี้ไปนอนคืน
โอ้ย 5 ปี 6 ปีเที่ยวไปนอนนา ไปนอนแต่นา ที่หม่องนอนหม่องหลับก็อยู่นาเบิดเดี๋ยวนี้ <coughs> แต่ว่าก็ถ้าไปอาบน้ำหมอกน้ำมนต์หรือว่าให้หลวงพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ดีๆขึ้นอาจสิสู้คือเก่า
ครับ
แต่ว่าสิไปอีกบาดนี้สิบ่ยอมเสียเปรียบ
อืม
ที่ต้องมีเคียงมือแล้วบาด
นะครับ
บ่ได้อันหนึงก็ต้องเตรียมแล้วบาดบ่ได้
พอไปหาน้ำมนต์นะครับเนาะ ก็ว่ากันไป
ก็จะได้ไปอาบน้ำมนต์อันนี้เราบ่ได้ตัวพี่ตัวน้องแล้วก็บ่ได้ไปว่าที่ไปโฆษณาขายนั่นขายนี่หรือว่าบ่เป็นว่านั่นแม่นบ่
บ่ได้สร้างเรื่อง
บ่ได้สร้างเรื่องขึ้นมา ถ้าแม่นว่าได้สร้างเรื่องโดยที่ว่า เว้าตัวพี่ตัวน้องให้ตายในคืนนี้เลย
มันก็บ่คือเนาะ
เออ
บ่แม่นนะ
จักสิสร้างขึ้นมาเฮ็ดหยังแม่นบ่อันนี้ความจริง แล้วก็ ความจริงคือความจริง
อืม
มื้อเช้านี่ก็โทรไปปรึกษาพี่ชายอยู่ในดงแล้วว่า ข้อยเป็นจังซี่จังซั่นแล้วว่ามึงต้องไปอาบน้ำมนต์ เราก็บอกแล้วก็สิไปอยู่ พี่น้องป้องปายเพิ่น ก็บ่แม่นว่าสิตัวจังซั่นจังซี่ดอกเนาะผมก็คนในดงคนบ้านสี่เหลี่ยมพุ่นล่ะได้มาได้เมียทั้งบ้านโนนเพชรทั้งดงโอทั้งโคกคนโอทั้งดงพี่โอทั้งทง
ทั้งทง
ทั้งโคกนี่มาอยู่ทั้งทง ก็มาอยู่กับบ่แม่นจิต ห้วย40 50ปีไปแล้วอะ
อืม
<laughs> จะมาอยู่เนี่ย
ครับ
ก็บ่ค่อยได้อยู่ดอกว่าก็ไปแต่นอกแต่ร้านน่ะในหัวแต่มันปักหลักปักฐานอยู่บ้านได้ จักปีกับมันดอกเนี่ย10 ปีนี่ล่ะ
อืมครับ
เออ
นั่นล่ะพ่อเอา
เออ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 
ขอบคุณพ่อเนาะของ
เออเออเออครับครับ
เดี๋ยวจะรักษาไปหาหมอก่อน
เออครับ
เอาครับผมเดี๋ยว
อืม
มันมีโพนที่ว่านะครับ
อืม
เดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งว่าโพนเป็นจังไดนะครับ สิมีโพนใหญ่นะครับ
เออเออเออ
เชื่อบ่เชื่อก็ฟังเอาตามที่พ่อเพิ่นว่านะครับผมก็
จากใจจริง
แต่คนเชื่อบ่เชื่อก็ความเห็นบ่คือกันนะครับเอาคลิปนี้สิลำลากันก่อนนะครับ พิจารณากันต่อไปขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ